จากน้ำพระทัยอันเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาจากองค์บุรุษผู้หนึ่ง มาผนวกเข้ากับพระปณิธานแรงกล้าแห่งเชื้อพระวงศ์ทั้งสอง ก่อเกิดเป็นสถานที่แห่งการอบรมบ่มเพาะและการศึกษาเรียนรู้อันมีชื่อเรียกขานว่า บนถนนราชวิถีบริเวณเชิงสะพานกรุงธนหรือที่ผู้คนทั่วไปรู้จักกันในนามของสะพานสังฮีเป็นที่ตั้งของโรงเรียนสตรีเก่าแก่แห่งหนึ่ง เขมะสิริอนุสรณ์ อาจไม่ใช่โรงเรียนที่มีขนาดพื้นที่ใหญ่โตโออาด้วยอาคารเรียนรูปทรงทันสมัย หากกลิ่นอายของความอ่อนโยนอบอุ่นมีชีวิตชีวาที่แผ่ขจายอยู่ทั่วอาณาบริเวณโรงเรียน ย่อมทำให้ทุกคนรับรู้ได้ถึงความแตกต่างอันน่าประทับใจ นับตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้สัมผัส ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช 2469 สมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดช กรมหลวงสงขลานครินทร์ ผู้ซึ่งในการต่อมาทรงดำรงพระราชอิสริยยศเป็นพระบรมราชชนก ในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน ทรงมีพระกรุณาธิคุณสนับสนุนหม่อมเจ้าภูนศรีเกษมและหม่อมเจ้าหญิงสุขศรีสมรเกษมศรีให้ทรงศึกษาดูงานด้านการบริหารโรงเรียนแบบโรงเรียนราษฎร์ณประเทศอังกฤษเป็นเวลา2 ปี ทั้งยังพระราชทานเงินขวัญถุงเพื่อให้ทั้งสองพระองค์ทรงใช้สอยในการปลูกเรือนไม้ขึ้นอีกหลังหนึ่งในเขตวังของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นทิวากรวงศ์ประวัติ ด้วยน้ำพระทัยที่ทรงเกื้อหนุนผนวกเข้ากับพระทัยอันแน่วแน่ในการที่จะสนองพระกรุณาธิคุณในสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดชกรมหลวงสงขลานครินทร์ ด้วยการประทานความรู้ให้แก่เหล่ากุลสตรีตัวน้อยๆของไทย จึงทรงก่อตั้งโรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์ขึ้น โดยใช้ตำหนักหลังหนึ่งในวังพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นทิวากรวงศ์ประวัติพระชนกเป็นสถานที่สอน มีพิธีเปิดครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2475
คือจะเรียนแบบเป็นกันเองไม่ใช่เรียนแบบเป็นครูกับศิษย์ธรรมดาก็คือจะแบบมีความผูกพันอย่างส่วนอื่นด้วยบางที เหมือนกับแบบบางทีเป็นเหมือนแม่เหมือนพ่ออีกคนนะคะ
เขมะสิริอนุสรณ์เนี่ย เป็นเหมือนบ้าน คือ อาจจะคือบ้านเนี่ยก็เป็นที่สุดของเราที่เราเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากลับไป เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเหนื่อย เรากลับไปที่บ้านเราก็จะรู้สึกอบอุ่น แล้วก็รู้สึกหายจากความเหน็ดเหนื่อย แล้วก็จะได้รับความสุขจากผู้คนที่อยู่ในบ้าน
เป็นยิ่งกว่าบ้านอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า ก็คือทุกอย่างก็คือได้จากที่นี่อะค่ะ
โรงเรียนเขมะสิริ อนุสรณ์ นามขจรเกริกไกร ไปทั่วลา รักประเพณีมีมัญญาตงาม ตามเจตนา เสริมคุณค่าสตรีไทย ให้ยืนยง
นับจากปีพุทธศักราช 2475 ที่เขมสิริอนุสรณ์ได้เริ่มเปิดสอน จบจนถึงปัจจุบัน หม่อมเจ้าพูนศรีเกษมทรงดำริแนวคิดจัดการให้โรงเรียนมีความก้าวหน้าทางวิชาการ มีลักษณะเฉพาะที่เป็นแบบอย่างของตนเอง ทรงสามารถสร้างความผสมกลมกลืนของวัฒนธรรมตะวันออกและตะวันตกไว้ด้วยกันอย่างทันสมัย โดยยังรักษาวัฒนธรรมไทยไว้ได้ แบบแผนอันดีงามซึ่งได้ทรงวางรากฐานไว้นั้น ยังคงเป็นแนวทางที่ผู้บริหารและครูอาจารย์ของเขมสิริอนุสรณ์ต่างยึดมั่น เพื่อจะได้อบรมบ่มสอนสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่ศิษย์ทุกคน ในทุกปีที่ผ่านไป สิ่งที่ทำให้พิธีไหว้ครูของเขมสิริอนุสรณ์เต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ จึงไม่ใช่เพียงพิธีกรรมอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของโรงเรียน หากแต่รวมถึงเสียงกล่าวคำไหว้ครู ซึ่งกึกก้องออกมาจากหัวใจของลูกศิษย์ทุกคน ด้วยความซาบซึ้งในจิตใจอันมุ่งมั่น เสียสละ เพื่อให้แต่ละวันของพวกเขาเป็นวันเวลาแห่งการเรียนรู้อย่างแท้จริง
จริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน
เขมสิริอนุสรณ์ได้ชื่อว่าเป็นโรงเรียนหนึ่งซึ่งให้ความสำคัญกับการเรียนการสอนอย่างจริงจัง หลักสูตรการเรียนการสอนที่จัดไว้อย่างเข้มข้น นับตั้งแต่เมื่อเริ่มก่อตั้งโรงเรียน ได้รับการปรับปรุงครั้งแล้วครั้งเล่าให้เข้ากับยุคสมัยนับตั้งแต่การคัดเลือกรายวิชากำหนดเนื้อหาในแต่ละรายวิชา ตลอดไปจนถึงรายวิชาเสริม เปิดโอกาสให้นักเรียนทุกคนได้มีโอกาสฝึกฝนทักษะพิเศษตามความถนัดและความสนใจของตนเอง หลักสูตรที่กำหนดไว้เป็นอย่างดีนี้จะได้รับการถ่ายทอดโดยครูผู้สอนผู้ได้รับการคัดเลือกมาแล้วเป็นอย่างดีว่ามีพื้นฐานความรู้อันแม่นยำมีทักษะและประสบการณ์ด้านการจัดการเรียนการสอนสามารถถ่ายทอดภูมิความรู้ของตนให้กับนักเรียนทุกคนได้อย่างแจ่มแจ้ง และเหนือสิ่งอื่นใดคือมีจิตวิญญาณแห่งความเป็นครูที่รักและปรารถนาดีต่อศิษย์ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน
ที่เรียนมานี่คือ พอเรียนแล้วเอาไปใช้ตรงเวลาเอาไปใช้สอบจริงๆก็คือ ใช้ได้ค่ะเพราะว่าที่เรียนมากับ ที่สอบนี่โรงเรียนเราบางทีบางส่วนยังยากกว่าที่โรงเรียนจะมีเชิญอาจารย์พิเศษด้วยไงคะอาจารย์พิเศษมาสอนวิชาที่แบบหลักๆเคมีชีวฟิสิกส์เนี่ยค่ะ
นอกไปจากการตระเตรียมอุปกรณ์การเรียนการสอนทันสมัยไว้รองรับให้เพียงพอสำหรับกระบวนการเรียนรู้ของนักเรียนทุกคน เขมสิริอนุสรณ์ยังไม่เคยมองข้ามการสรรหาผู้ทรงคุณวุฒิและผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันต่างๆรวมไปถึงครูผู้สอนชาวต่างชาติมาช่วยเพิ่มพูนความรู้ให้แก่นักเรียนทุกคน เพราะยิ่งได้รับการถ่ายทอดความรู้จากผู้รู้ที่แตกต่างหลากหลายมากเท่าใด ผู้เรียนก็จะยิ่งเกิดความแตกฉานในวิชาความรู้มากขึ้นเป็นทวีคูณ บนพื้นฐานความคิดเช่นนี้เองการเรียนการสอนของเขมสิริอนุสรณ์จึงไม่หยุดนิ่งอยู่แต่เพียงในโรงเรียนเท่านั้นหากยังส่งเสริมให้นักเรียนที่มีความสามารถได้มีโอกาสไปเพิ่มพูนความรู้ยังแดนไกล วิชาความรู้และผลการเรียนดีเลิศอาจเป็นสิ่งเดียวที่ทั้งนักเรียนและผู้ปกครองคาดหวังจากโรงเรียน ทว่าสิ่งซึ่งเขมสิริอนุสรณ์ถ่ายทอดไปอย่างนักเรียนทุกคน มิได้มีเพียงเท่านั้น นับตั้งแต่เริ่มดำเนินการสอน หม่อมเจ้าพูนศรีเกษมทรงเน้นย้ำอยู่เสมอว่า สิ่งที่มีความสำคัญต่อนักเรียนทุกคนอย่างยิ่งยวดไม่น้อยไปกว่าวิชาความรู้ คือกริยามารยาทอันงดงาม เหตุนี้เองเขมสิริอนุสรณ์จึงได้มีชั่วโมงเรียนเพิ่มเติมแตกต่างไปจากโรงเรียนแห่งอื่นๆซึ่งเรียกกันว่า ชั่วโมงอบรมมารยาทไทย วัตถุประสงค์ของชั่วโมงอบรมมารยาทไทยอันเป็นอีกเอกลักษณ์หนึ่งของเขมสิริอนุสรณ์นั้นมิใช่เป็นเพียงแต่การสอนท่วงท่าในการไหว้การกราบการเดินการนั่งที่ถูกต้อง ซึ่งมีคำกล่าวว่าเป็นการไหว้แบบเขมสิริ หากความหมายแท้จริงที่แฝงอยู่นั้น คือการฝึกฝนให้นักเรียนรู้จักกาลเทศะ สามารถวางตัวได้อย่างเหมาะสมในโอกาสที่แตกต่างกัน นับตั้งแต่นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น ไปจนถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จึงต้องเข้ารับการอบรมมารยาทไทยโดยสม่ำเสมอทุกสัปดาห์ เพื่อปลูกฝังให้พวกเขาเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่มีกิริยามารยาทงาม เป็นที่ยอมรับชื่นชมในวงสังคม
ว่าบางทีก็มาสอนว่า ให้แบบ พูดจาให้เพราะๆแล้วก็เวลาอยู่ข้างนอกก็ให้ระวังตัวเขาว่าเป็นผู้หญิงเงี้ยก็ต้องแบบว่าแต่งกายสุภาพต้อง ระวังภัยเพราะว่ามันมีแบบอันตรายข้างนอกเยอะอะค่ะก็ตอนแรกก็ไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันเมื่อยอะค่ะต้องมานั่งพับเพียบแล้วก็แบบกราบไหว้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเรียนไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอตอนมาเรื่อยๆก็รู้สึกว่าดีเพราะว่า มันทำให้แบบติดตัวเราไปอะค่ะ
แต่แม้เขมสิริอนุสรณ์จะได้ชื่อว่าเป็นโรงเรียนสตรีเก่าแก่ ซึ่งสืบทอดขนบธรรมเนียมอันดีงามของไทยเอาไว้อย่างครบถ้วนมาโดยตลอด โรงเรียนแห่งนี้กลับไม่ได้เป็นสถาบันการศึกษาที่ล้าหลังคร่ำคร่าเลยสักนิด กฎระเบียบอันเคร่งครัดซึ่งท่านอาจารย์หม่อมเจ้าพูนศรีเกษมได้ทรงกำหนดขึ้น เป็นกฎระเบียบเพื่อตีกรอบให้นักเรียนทุกคนรู้จักการควรไม่ควร เลือกประพฤติแต่สิ่งที่ดีงาม ทว่าไม่เคยเข้าไปตีกรอบทางความคิดของนักเรียนเลยแม้แต่น้อย ตรงกันข้ามเมื่อผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งการปรับตัวของนักเรียนใหม่ในภาคเรียนแรกมา กิจกรรมต่างๆในภาคเรียนที่2ล้วนแล้วแต่เป็นกิจกรรมซึ่งมุ่งส่งเสริมจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ เปิดโอกาสให้นักเรียนแต่ละคนได้เลือกแสดงออกทางความสามารถของตนเองอย่างเหมาะสม จึงไม่น่าแปลกใจสักนิด ที่นักเรียนเขมสิริอนุสรณ์ได้รับรางวัลจากการประกวดแข่งขันต่างๆมาอย่างมากมาย ไม่ว่าบนเวทีประกวดแข่งขันสำหรับนักเรียนนักศึกษา หรือบนเวทีประกวดแข่งขันที่เปิดกว้างสำหรับคนทั้งประเทศ
คือสอนทุกอย่างบางทีเขาไม่ได้สอนแต่เรื่องเรียนคือเขาสอนทำอย่างอื่นด้วยอะค่ะแบบ สอนเรื่องแบบงานบ้านงานเรือนอย่างเงี้ยค่ะก็คือสอนให้แบบ เราแบบมีความรู้ติดตัวที่แบบเอาไปทำอาชีพได้อย่างเช่นแบบสอนทำดอกไม้สอนคือมันก็ มีประโยชน์มากอะค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็ด้วยพระประสงค์ของท่านอาจารย์หม่อมเจ้าพูนศรีเกษม ที่ทรงมุ่งหวังให้นักเรียนเขมสิริอนุสรณ์ทุกคน เปี่ยมความรู้พร้อมด้วยจินตนาการและมีความกล้าอย่างรู้กาลเทศะนั่นเอง นอกไปจากการที่ทรงวางแบบแผนการเรียนการสอนและการขัดเกลาทั้งความคิดทั้งกริยามารยาทของนักเรียนเขมสิริอนุสรณ์ไว้อย่างเป็นระบบแล้ว หม่อมเจ้าพูนศรีเกษมยังทรงใส่พระทัยในทุกรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนของพระองค์ด้วย เรือนนอนนักเรียนโรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์คือสิ่งยืนยันถึงน้ำพระทัยข้อนี้ ด้วยเหตุที่การเดินทางในอดีตนั้นยากลำบาก ทั้งที่พักก็ไม่สามารถหาได้ง่ายดังเช่นปัจจุบัน ท่านชายจึงทรงมีพระดำริให้สร้างเรือนนอนนักเรียนขึ้นภายในบริเวณโรงเรียน เพื่อให้เด็กหญิงที่มิได้มีบ้านอยู่ในละแวกโรงเรียนหรือแม้แต่เด็กหญิงที่มาจากต่างจังหวัด ก็มีโอกาสเข้ารับการศึกษาในเขมสิริอนุสรณ์ได้เท่าเทียมกับคนอื่น แม้จนมาถึงปัจจุบันที่การคมนาคมสะดวกสบายและเรือนนอนเอกชนสามารถหาได้ง่ายดายยิ่งขึ้น ทว่าเรือนนอนนักเรียนแห่งนี้ก็ยังคงเป็นที่นิยมของผู้ปกครองที่ให้โรงเรียนเป็นผู้ดูแลบุตรหลานมากกว่า เรือนนอนนักเรียนเป็นอีกมุมหนึ่งของการอบรมบ่มเพาะ สถานที่ซึ่งครูจะต้องทำหน้าที่เป็นตัวแทนของพ่อแม่ ให้ความอบอุ่นคุ้นเคยแก่ลูกๆผู้มาจากต่างบ้านต่างถิ่น และปลูกฝังศีลธรรมประจำใจให้พวกเขาตั้งแต่วัยเยาว์ จากปีสู่ปี เรือนทูลกระหม่อมมหิดลประธาน ได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการระลึกถึง และศูนย์กลางในการค้นคว้าหาความรู้ เช่นเดียวกับครูอาจารย์ทุกคนในโรงเรียนเขมะสิริอนุสรณ์ ผู้ยังคงมุ่งมั่น สืบทอดเจตนารมณ์อันไม่เคยแปรเปลี่ยน จากรุ่นสู่รุ่น เพื่อมอบการศึกษาที่แท้จริงแก่ยุวสตรีไทยทุกคน แน่นอนว่าสิ่งที่ทุกคนในสถานศึกษาแห่งนี้ คาดหวังจะได้รับตอบแทนจากความทุ่มเทอันเหนื่อยยากของพวกเขา ย่อมไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองหรือของมีค่าอื่นใด หากแต่เป็นอนาคตอันสดใสของศิษย์ทุกคน อนาคตที่จะได้เติบใหญ่ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและเป็นคนดี ทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคม ดังเช่นพวกตนได้เฝ้าปลูกฝังมา
คือสำหรับหนูคิดว่าอย่างหนูกับคุณแม่เนี่ยเคยคุยกันเลยค่ะว่าที่นี่เนี่ยถือว่าดีที่สุดแล้วในด้านถ้าเกิดสำหรับผู้หญิงที่เขาจะหาโรงเรียนหญิงล้วนเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
ใจหายมากเพราะว่าอยู่มา 12 ปีเต็มๆเลยค่ะ ครูที่เขาอยู่ป.1 เขาก็คือแบบ จำได้อะค่ะ แล้วก็แบบให้คำปรึกษาอะไรได้เยอะเลยค่ะบางทีเราไปคุยเขาก็แบบจำว่าเราเราชื่อชนิสาอย่างเงี้ยค่ะเขาจำว่าเราเป็นยังไงตอนเด็กๆเขาก็บอกว่าเนี่ยโตขึ้นเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ดีอะค่ะคือเขาจำเด็กของเขาได้ทุกคนเลยค่ะ
เนี่ยเรียกว่ามีแต่ความดีงามมีแต่ความสวยงามที่ไม่เคยรู้ลืมเลยแล้วก็ต้องขอบพระคุณโรงเรียนขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะที่ทำให้สิริบูรณ์มีชีวิตอยู่อย่างนี้ในปัจจุบันด้วยขอบพระคุณแล้วก็ เขมสิริก็คือรากเหง้าส่วนหนึ่งของสิริบูรณัฐพันธ์ในวันนี้นั่นเองค่ะ
บูชา ผู้มีคุณ ที่เจือจุนด้วยน้ำใจ บูชาแด่คุณครู บูชาแด่คุณครู ที่เอ็นดูสอนศิษย์มา ที่เอ็นดูสอนศิษย์มา